อัตราการสวมหมวกกันน็อกในบ้านเราเนี่ยนะครับเราดูจากข้อมูลเชิงสถิติที่มีการเก็บรวบรวมมาถือว่ายังน้อยมากครับเพราะว่าตัวเลขที่ปรากฏเนี่ยอยู่ที่เพียงแค่ 45% เท่านั้นทีนี้เมื่อไปผนวกกับความคิดที่ว่าหลายคนบอกโอ้ไปแค่นี้เองไปใกล้ๆเองไม่ต้องสวมหมวกนิรภัยก็ได้ ปัจจัยเหล่านี้ครับส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้บ่อยครั้งครับ ปัจจุบันประเทศไทยเรามีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกว่า 21 ล้านคันนะครับ 50% ของอุบัติเหตุในกลุ่มรถจักรยานยนต์มักเกิดขึ้นแล้วได้รับผลกระทบก็คือบริเวณศีรษะ
ค่ะ
และใบหน้า ในขณะที่อีก 20% นะครับเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสมองเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงถึงขั้นสมองช้ำก็มีถึงขั้นกะโหลกแตกก็มี ซึ่งที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าทุกคนจะทราบดีว่าหมวกกันน็อกหมวกนิรภัยเนี่ย ช่วยลดความรุนแรงได้แต่ว่าอัตราการสวมหมวกกันน็อกในประเทศไทยพอไปดูตัวเลขแล้วเนี่ยยังต่ำอยู่มากค่าเฉลี่ยทั่วประเทศคุณผู้ชมครับไม่ถึงครึ่งนะฮะเพราะว่าจากหน่วยงานเขาเก็บข้อมูลมาเนี่ยพบว่ามีเพียงแค่ 45% เท่านั้น ข้อมูลจากศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนสวปท.ครับ ที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาย้ำเตือนกันอยู่เสมอเนี่ยเขาก็ชี้ให้เห็นว่าการสวมหมวกกันน็อกจะช่วยลดการบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะได้เนี่ยถึง 72% เลยนะครับ อีกทั้งยังลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากการบาดเจ็บที่ศีรษะได้ถึง 43% แต่ว่าความคิดของคนส่วนใหญ่ครับอย่างที่บอก มักจะคิดว่าไปแค่นี้ไปใกล้ๆไม่ต้องสวมก็ได้
แป๊บเดียว อืม
ไม่จำเป็นต้องสวมหมวกกันน็อกก็ได้ ปัจจัยนี้แหละครับมันยิ่งเป็นการซ้ำเติมทำให้ตัวเลขผู้บาดเจ็บตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มสูงขึ้น และที่สำคัญนะครับในช่วงเทศกาลที่มีการเดินทางมีการดื่มสังสรรค์นะครับเนื่องจากว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของคนที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับเกิดขึ้นในรัศมีใกล้ๆรัศมี
ค่ะ ค่ะ
5 กิโลเมตรจากที่พักเท่านั้นครับหรือว่าเกิดขึ้นในเขตหมู่บ้านในเขตชุมชนแม้ว่าจะเป็นถนนที่ปริมาณรถเนี่ยไม่เยอะฮะแต่ปรากฏว่ากลับเกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตเนี่ยตัวเลขไม่ต่างจากถนนใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นสถิติในช่วงที่ผ่านมาปีใหม่ที่ผ่านมา
ค่ะพี่เอก
ปีใหม่ปี 65เนี่ยต้นปีเนี่ยครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าถนนหลวงกับถนนชุมชนในเขตอบตเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุใกล้เคียงกันเลยครับ 36% ดังนั้นไม่ว่าจะใกล้จะไกลคุณผู้ชมครับ สวมหมวกกันน็อกเถอะฮะปลอดภัยที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่ไม่ควรจะละเลยจริงๆทั้งผู้ขับขี่ด้วยผู้ที่ซ้อนด้วยนะ
ค่ะ
ใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยควรจะสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องเตือนภัยกันหน่อยเทศกาลสงกรานต์นี้สัปดาห์หน้าละ
อืม ค่ะ ค่ะ
การเดินทางกำลังจะเกิดขึ้นก็เดินทางด้วยความปลอดภัยที่สำคัญตั้งสติก่อนสตาร์ทและอย่าลืมใครที่
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อขับขี่นะครับ
ค่ะ โอ้เรื่องนี้สำคัญนะคะอุบัติเหตุคุณผู้ชมมีข้อมูลชัดเจนแบบนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะป้องกันตัวเองด้วย
คืออย่าละเลยนิดเดียวไปหยิบหมวกกันน็อกติดตัวไปด้วยสวมไปจะไปใกล้ไปไกลแค่ไหนนะครับ
ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ